วันพฤหัสบดีชีวิตนะจะมีขึ้นมีลงเป็นรอบๆรอบหนึ่งเนี่ยจะมีแปดปี เราจะมาดูรอบที่เริ่มต้นนะในวัยต้นเนี่ย หลังจากที่ ไปเลยเบญจเพสมาแล้วไปลองผิดลองถูกในฐานะของคนเป็นวัยรุ่นมาแล้วเนี่ยพออายุ เข้า ยี่สิบหก ไปถึง สามสิบสาม เนี่ยเป็นรอบแปดปีแรก ที่เป็นรอบที่จะเจอจุดเปลี่ยนชีวิตที่สำคัญ มันจะมีขึ้น มันจะมีทรงๆมันจะมีที่ต้องระมัดระวังหรือบางคน จะเรียกว่าดวงตกดวงระส่ำระสายก็แล้วแต่ ยี่สิบหกนะ ไปถึงสามสิบนะ นับไปเลยถ้านับยี่สิบหกด้วยก็เป็นห้าปีนะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วก็สามสิบ ห้าปีนี้นะเป็นช่วง ก่อร่างสร้างตัวที่คนที่เกิดพฤหัสบดี จะเริ่มทำอะไรที่มันมั่นคงจริงๆเริ่มมีความรักที่มั่นคง เริ่มมีประสบการณ์ที่มันจะไปเกิดประโยชน์กับชีวิตได้จริงๆเช่น ได้เรียนรู้การทำมาหากินเรียนรู้ศาสตร์วิชาความรู้ที่ พฤหัสบดีจริงๆชอบที่จะรู้หมดทุกอย่างใช่ไหม ใครไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรเนี่ย จะมองในแง่ของข้อคิดทฤษฎีองค์ความรู้เอามาเป็นประสบการณ์ในการที่จะสอนใจตัวเองหรือว่าจะเอาไปเหมือนกับประดับความรู้เฉยๆเพราะเป็นคนชอบหาความรู้แต่ยี่สิบหกถึงสามสิบเนี่ยเป็นไปได้สูง ว่าความรู้ที่ตัวเองชอบเก็บสะสมเนี่ยจะกลายมาเป็น วิชาชีพ กลายมาเป็นความมีทักษะแล้วก็ถนัดในที่สุดทีนี้พอมีฝีมือ พอมีประสบการณ์ มันก็จะเริ่มที่จะ ตั้งตัวได้คือพูดง่ายๆแปลเอาความรู้ความสามารถเนี่ยที่ตัวเองมีเนี่ยนะ เอาไปทำเนี่ยนะจนกลายเป็นอนาคตที่ดีได้ พออายุเข้า สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามเนี่ยเป็นช่วงระวังตัวแล้วพฤหัสบดีเนี่ย จำเป็นจะต้องเริ่มแล้ว ในการที่ต้องระวังเก็บเงินเก็บทอง รักษาความสัมพันธ์ไว้ให้ได้ เพราะว่าในช่วงที่รักษา หรือว่า ก่อร่างสร้างตัวความรู้ ยี่สิบหกถึงสามสิบ เนี่ยมันอาจจะมีความรักเข้ามาทีนี้ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม เนี่ยบางคนเนี่ยรักษาไว้ได้แต่บางคนเนี่ย ก็จะต้องเจอกับการพลัดพรากจากไปเหมือนกับว่าเริ่มต้นใหม่ นะที่ผ่านมาเนี่ยเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นเริ่มรอบใหม่ สามสิบสี่ นะไปจนถึง สี่สิบเอ็ด เป็นรอบแปดปีที่ค่อนข้างจะเริ่มมั่นคงพฤหัสบดีนะ สามสี่เนี่ยนะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตมากๆที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนในทางที่ดีนะในทางที่ จะทำให้มันมั่นคงขึ้นจริงๆในช่วงชีวิตที่ผ่านมาก่อนสามสิบสี่อาจจะมองว่า เก็บสะสมความรู้ความรู้นี่ก็หมายถึงความรักด้วย เรียนรู้ที่จะรักเรียนรู้ที่จะต้องหยุดรักแล้วก็ต้องรักตัวเองแล้วก็มีความรักใหม่ในแบบที่ดีแล้วก็เหมาะสมกับตัวเองมากขึ้น นะแน่นอนโดยสัญชาตญาณของมนุษย์ทุกคนรวมถึงพระฤหัสบดีด้วยก็ต้องหาสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับตัวเองแล้วก็หาสิ่งที่คิดว่าดีมากขึ้นกว่าที่ผ่านมานั้นสามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ดนะมันเป็นช่วงที่ กำลังจะ เริ่มตั้งตัวขึ้นมาแล้วพอสามสิบแปดเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะ เรียกเก็บกิน ในสิ่งที่ตัวเองน่ะไปศึกษาไปเรียนรู้ไปลงทุนมาแต่ถ้ามองในแง่ความรักเนี่ยบางคนก็จะเริ่มมี มีลูกบางคนก็จะเริ่มแต่งงานแบบ เรียกว่าจะใช้ชีวิตอยู่กับใครบางคนเนี่ยไปจนแก่จนเฒ่าแล้วก็จะมีโอกาสเจอคู่แท้แล้วก็อยู่กันยาวในช่วงนี้นะ ทีนี้ชีวิตมันก็จะต้องเจอกับสิ่งที่มาเรียนรู้แล้วก็สิ่งที่มา ทำให้เราจะต้อง อยู่ใน ช่วงที่เรารู้สึกอันตรายอยู่ในช่วงที่เรารู้สึกว่า จะต้องคอยเก็บหอมรอมริบหรือว่ารักษาสิ่งที่รักไว้ได้สิ่งที่รักส่วนมากหลักๆนะมันก็มีอยู่สองหมวดนั่นแหละ ร้อยแปดพันเก้ามันจะมาลงแค่คนที่รัก นะกับทรัพย์สินเงินทองกิจการในที่รักนั่นแหละในช่วงอายุสามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องรักษาไว้ให้ได้ บางคนก็รักษาไว้ได้แล้วก็ดีพัฒนาต่อเนื่อง มั่นคงขึ้นไปแต่บางคนปรากฏว่ามันหายไปหมดเลย จะเป็นทรัพย์สินเงินทองจะเป็นคนที่รัก นะมันมีอันต้องจากกันไปอ่ะคนเราก็มีสองอย่างเนาะการจากไม่จากเป็นจากตายก็แล้วแต่ แล้วไม่เป็นไรพอพระฤหัสบดีเข้ามาสู่รอบชีวิตใหม่ คือตอนที่อายุเข้าสี่สิบสอง ถึงสี่สิบเก้า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ พระฤหัสบดีจะได้เรียนรู้แล้วว่า ชีวิตที่มันมั่นคง แล้วก็อาจจะไปถึงขั้นที่ว่าเห็นภาพอนาคตมากๆคือมีความมั่งคั่งเข้ามาแล้ว คล้ายกับว่าไอ้เงินที่เก็บหอมรอมริบประสบการณ์ที่เราเคยมี แม้ว่าอะไรที่มันเคยเสียไปก็จะเอากลับคืนมาได้ ก็จะก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาใหม่แบบมั่นคงมากๆคนรักที่ไม่ชัดเจนนะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชัดเจนนะโดยเฉพาะสี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า นะ ช่วงนี้อาจารย์มองว่า มันมีโอกาสสูงที่ จะต้อง เขาเรียกนะ สรุปเป็นลงตัวแล้วว่าเราจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเราจะอยู่ที่ไหน เราจะอยู่กับใครจนแก่จนเฒ่า ตอนนี้จะได้เห็นภาพของชีวิตตัวเองอะตั้งแต่ช่วงวัยกลางๆคนไปจนถึงบั้นปลายได้เลยแล้วก็ต้องไประวังช่วง สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ที่จำเป็นจะต้อง ระวังรักษาสิ่งที่เราอะ สร้างขึ้นมาช่วงนี้เป็นโอกาสทองนะที่ จะต้อง ปรับแล้วก็เรียนรู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ อย่างไรให้มันสง่างามจนกระทั่งไอ้รอบ ท้ายๆของชีวิตที่จะมีเรี่ยวแรงในการก่อร่างสร้างตัวได้มากๆคือ ห้าสิบถึงห้าสิบเจ็ด อ่ะเริ่มจาก ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงขึ้น เป็นช่วงที่ จะต้องเก็บสะสม ความมั่นคงสินทรัพย์ไว้สำหรับบั้นปลายชีวิตเป็นช่วงที่จะต้องอ่า อยู่กับคนแบบ มีประสบการณ์ ไว้ใจ คัดเลือกคัดสรร คนที่ใช่ก็เก็บไว้คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเข้าไปแล้วพอห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดเนี่ยก็เป็นช่วงที่ต้องระวังรักษาอีกแล้ว สินทรัพย์ที่เรามีใช่ไหมคนที่ดีๆก็ต้องเก็บเอาไว้ใกล้ตัวอันนี้เป็นรอบชีวิตที่จะต้องเปลี่ยนทุกๆแปดปีใครที่มาเจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะทำการเจาะลึกให้ว่า ในแต่ละปีแล้วก็ในแต่ละช่วงนะวัยของชีวิตที่เจาะลึกเฉพาะดวงเราเลยเราจะเจอกับอะไรบ้างทีนี้ในการตรวจดวงชะตาเนี่ยจะมี การที่เราได้รู้ว่าวันไหนที่เป็นวันแข็งหรือวันโชคดีของเราในหนึ่งสัปดาห์จะมีหนึ่งวันนะแล้วพฤหัสบดีทุกๆคนก็จะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าพอเจาะลึกเข้าไปในวันเดือนปีด้วยว่านี่ถ้ารู้เวลาเกิดด้วยเนี่ยเราก็จะรู้ว่าวันแข็งของแต่ละคนนะไม่เหมือนกัน แล้ววันอ่อนคือวันอ่อนแรงที่ต้องระวังในการที่ต้องเจรจาหรือว่าต้องคุยเรื่องเงินทองเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ก็มีเหมือนกันนะแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันแม้เป็นวันพฤหัสบดีเหมือนกันนะดังนั้นจะรู้ได้จากการจองคิวตรวจดวงชะตาส่วนตัวแล้วก็ อาจารย์ก็จะมีเคล็ดลับในการที่เราไป ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเพื่อเสริมดวงนะแต่ละคนเนี่ย ที่แตกต่างกันไป ทีนี้ในวันแข็งและวันอ่อนแรงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยตัวเองก็ทำได้แล้วก็ดีมากแต่อาจารย์มองว่าในหนึ่งปีมีห้าสิบสองสัปดาห์เราคงไม่สามารถไปได้ตลอดทุกๆสัปดาห์หรอกอาจารย์ก็เลยคิดว่าใครที่สมัครสมาชิกแบบ วี ไอ พี คือ คุยดวงกับอาจารย์เนี่ยทุกๆเดือนเลยตลอดหนึ่งปีเนี่ย อาจารย์ก็จะให้ผ้ายันเทวดาประจำวันเกิดของวันแข็งหนึ่งผืนผ้ายันเทวดาประจำวันเกิดของวันอ่อนแรงหนึ่งผืนเพื่ออะไรเพื่อเอามาใช้อธิษฐานจิตวันแข็งเอาผ้ายันเทวดาเนี่ยมาแตะหน้าผากอธิษฐานจิตนะ ให้ได้รับสิ่งที่ดีโอกาสที่ดีวันอ่อนแรงเอาผ้ายันเทวดาเนี่ยที่เป็นวันอ่อนแรงเนี่ยเอามาแตะนะเพื่ออธิษฐานจิตขอให้สิ่งที่ไม่ดีหลุดพ้นคนที่ไม่ดีให้ออกไปความอันตราย ความสูญเสียอย่าให้มาแพร่ผ่านเห็นไหมถ้ารู้แบบนี้ใช่ไหมก็เท่ากับว่าเราได้ทั้งตรวจดวงชะตา เห็นภาพของชีวิต วางแผนทั้งปีแล้วในแต่ละเดือนก็ได้คุยกับอาจารย์เนี่ยทุกครั้งนะ เดือนละครั้งนะตลอดหนึ่งปีเลยแล้วก็ได้พยัญเทวดาประจำวันเกิดเนี่ยครบไปด้วยเพื่ออะไรเพื่อการวางแผนชีวิตไม่ผิดพลาด เพื่อการที่ได้กระตุ้นแล้วก็เรียนรู้ตลอดทุกๆเดือนเลยนะเดือนละครั้งจะได้คุยกับอาจารย์ จะ คุยทางไกลจะมาพบกันแล้วแต่ แล้วที่สำคัญในทุกๆสัปดาห์ จะมีวันแข็งที่ใช้ผ้ายันเนี่ยในการเสริมดวงอธิษฐานจิตจะมีวันอ่อนแรงที่ใช้ผ้ายันเนี่ยในการที่จะ ให้ช่วยเราอะสำหรับที่จะทุเลาสิ่งที่ร้ายให้กลายเป็นดีอาจารย์จะรอคอย แล้วก็จะวางแผนชีวิตให้กับทุกคนที่มีจิตศรัทธาให้กับทุกคน